สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงการเตรียมความพร้อมอันดับแรกในการสร้างสรรค์งานศิลปะเลยนะครับ ก่อนที่เราจะสร้างสรรค์งานศิลปะได้อย่างดีนั้น เราก็ควรที่จะเตรียมความพร้อมในการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระดาษดินสอหรือใจในการทำงาน แต่เหนือสิ่งอื่นใดที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ก็คือในเรื่องของนี่การเหลาดินสอนั่นเอง การที่จะ สร้างสรรค์งานได้ดีนั้นก็เปรียบเสมือนกับ การที่เราจะออกไปรบนั่นเอง ถ้าเรามีมีดดาบที่แหลมคมก็จะต่อสู้ได้ง่าย ก็เปรียบเสมือนการเหลาดินสอเช่นกัน ถ้าเหลาดินสอได้อย่างดีพร้อมใช้งานอุปกรณ์เหมาะสม ก็อาจจะสร้างสรรค์งานได้ดีขึ้นนะครับ หรือช่วยให้เราสร้างสรรค์งานได้อย่างเหมาะสมเตรียมความสามารถในการทำงาน และก็พร้อมใจในการเรียนด้วยนะครับ เรามาลองดูกันนะครับ การจับดินสอนะครับ ก็จับได้หลายลักษณะนะครับ เริ่มจากอันดับแรกเลย การจับแบบหงายมือ แล้วก็ถัดมาจับแบบลักษณะคว่ำมือนั่นเอง นะครับ การจับแบบคว่ำมือและอย่างสุดท้ายเป็นลักษณะแบบการจับแบบดินสอปากกาปกติทั่วไปนะครับ 3 ลักษณะนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของผู้ใช้รวมถึงขนาดพื้นที่ในการระบายหรือวาดขูดขีดให้เกิดผลงานวาดเส้นนะครับ ลองจับดูนะครับ การเหลาดินสอ EE นะครับ ก็เริ่มจากใช้มือที่ถนัดจับคัตเตอร์ให้แน่นนะครับ และใช้มืออีกข้างหนึ่งคอยประคับประคองในการเหลาดินสอตามความถนัดนะครับ แต่ส่วน ครูจะใช้นิ้วชี้เป็นตัวประคองปลายดินสอตรงช่วงเปลือกไม้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ เป็นตัวดัน ใบคัตเตอร์นะครับ ดึงปลายคัตเตอร์ออกมาอย่างเหมาะสมไม่ต้องยาวหรือสั้นจนเกินไปนะครับ และค่อยๆเหลาในส่วนของเปลือกไม้ออกให้หมดก่อนทั้งหมดเลย หลังจากนั้นเราก็จะมาค่อยๆเก็บไส้แกนดินสอ EE กันนะครับ เพื่อให้เกิดความแหลมคมในการสร้างสรรค์งานศิลปะในเรื่องของเส้นด้วย ส่วนในเรื่องของการระบายด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ควร ให้แกนดินสอมันยาวมากจนเกินไปนะครับ เพราะเวลามันหักแล้วมันจะทำให้เกิดความสิ้นเปลืองโดยเปล่าๆ โดยเว้นไว้ประมาณสักนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งกำลังเหมาะสมไม่มากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของความระมัดระวังเกี่ยวกับการเก็บดินสอ EE นั่นก็คือพยายามอย่าให้ดินสอตกพื้นเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้แกนดินสอไส้ดินสอนั้นเปราะบางเวลาเหลาเท่าไหร่ก็หักอยู่ดีนะครับ ข้อควรระวังเลยนะครับ ที่ต่อดินสอ ลักษณะที่ต่อดินสอนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเสริมในการใช้ในขณะที่ดินสอใกล้หมดแล้ว เหลือเพียงแท่งสั้นๆเล็กๆ ก็สามารถใช้ที่ต่อดินสอช่วยในการจับ ในการใช้งานให้สามารถจับถนัดง่ายขึ้นนะครับ ใบมีดคัตเตอร์ก็มีความสำคัญเช่นกันนะครับ เพราะว่าถ้าใบที่มีความแหลมคมก็จะช่วยให้การเหลาดินสอของเราได้ง่ายขึ้น และเมื่อเราเสร็จแล้วก็ควรที่จะมี กล่องดินสอ เพราะกล่องดินสอของเราจะช่วยเก็บรักษาไม่ให้เปราะไม่ให้หักง่ายนะครับ และสะดวกต่อการพกพาในการใช้ในการวาดรูปด้วยนะครับ สวัสดีครับ